ครับผมวันนี้นะครับเราสามพี่น้องจะมาพูดคุยกันในเรื่องของเครื่องเกมแห่งโลกอนาคตก็ว่าได้นะที่เป็นเครื่องเกมของคนในฝันนะที่จะสามารถเอา PC จับมาอยู่บน handheld ได้นี่มันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดในเรื่องของเครื่องอะไรครับ
เครื่องนี้มีชื่อว่า Steam Deck ครับ ก็ Steam Deck
ประมาณคล้าย
คล้ายๆ Nintendo Switch ใช่ เป็นเครื่องเกม handheld ของค่าย Valve ที่ทำเว็บของ Steam นะ เว็บ Steam เกมก็ทีนี้เคยเล่นกันหมดหรือยังเลย
อ๋อ Steam เกม
อ่า
เพิ่งลองเล่นมาเมื่อไม่กี่วัน
ครับ ก็คือเป็นเกมบนเครื่อง PC นะ Steam เนี่ย
อืมฮึ
ก็เป็นเว็บที่แบบเนี่ยเหมือนเขาซื้อเป็นออนไลน์เหมือนถ้าเป็น PlayStation ก็ เป็น Play Store
Play Store
Play Store
ใช่ ถ้าเป็นของ iOS ก็จะเป็นอะไรนะ App Store ใช่ไหม
App Store
เออ
Store
ถ้าเป็นมือถือ Android ก็จะเป็น Play ชื่อ Play
Google
Google Play
Google Play
เขาก็จะมี Market ของเขานะฮะ ของฝั่ง PC เขาก็จะมีที่เขาทำกันมาหลายเจ้านะ นอกจาก Steam เนี่ยก็จะมี ของอะไรอีกอัน Origin มั้ง
Origin
Origin ก็จะมีอีกเจ้าหนึ่งที่ทำเหมือนกัน ก็คือเป็น
CPU
อันนี้สเปคเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวพี่นัทค่อยอธิบายให้ฟัง อันนี้ภาพก็ run ไปเรื่อยๆก่อน
โอเคเอ้หน้าจอมัน touch screen ไหมอะ
หน้าจอ touch screen หน้าจอ touch screen อย่างที่ เห็น
touch screen เป็นอะไรอะเป็นหน้าจอ OLED อ่ะ
เป็น IPS ธรรมดา 720p
อ๋อ อืมฮึ
นี่ก็มีเปรียบเทียบ
แต่คือยังไงเครื่องนี้มันออกแบบมาเพื่อคือมันมีไอ Steam ที่เราใช้บน PC ยัดอยู่ในนั้นเงี้ยเหรอ
ใช่ มันจะทำหน้าที่เป็นเหมือน โน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งเลย สเปคค่อนข้างแรงด้วยนะ
โอ้
สเปคตัวนี้ไม่ธรรมดาทีเดียว อย่างจริงๆ มันจะมีอีกเครื่องหนึ่งที่ถ้ายิ้มตามอยู่จำได้ใช่ไหมที่คุยกัน เครื่องอะไรนะ GPW อะไรอะ
Win 3
เออ Win 3มารุ่นนั้นอะอย่างนั้นอะมันเอาจริงๆมันออกมาหลายรุ่นละ เออเขาเรียกมันเป็นเหมือน handheld PC อย่างเงี้ยแหละเขาก็ทำมาสำหรับเล่นเกมมาก่อนก่อนที่ Steam จะทำตัวนี้นะ แต่ว่าตัวนั้นนะสเปคไม่ได้เท่า Steam นะ สู้ Steam ไม่ได้เลย
อันนี้เอายัดใส่กางเกงได้กางเกงน่าจะหลุดนั่นเนี่ย
<laughs> น้ำหนักมันเนี่ยหนักกว่า Nintendo Switch เท่าหนึ่ง
ก็ Nintendo Switch สองเครื่อง
โอ้
อ่า
โอ้โหนี่ปุ่มมันเยอะมากเลยนะเนี่ย เมื่อกี้เห็นมีข้างหลังอีกข้างหลังอีกสามสี่ปุ่มอ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยปุ่มเขาจะทำเป็น shortcut ไว้สำหรับเล่นเกม เพราะว่าพวกเล่นเกมบน PC เนี่ยมันจะมี ต้องใช้ shortcut เยอะ เขาก็เลยเตรียมปุ่มไว้ให้เยอะหน่อย
ก็คือพูด
อ่า
ผมต้อง
ง่ายๆก็คือเราสามารถโหลดเกมบน Steam มาเล่นในไอ้นี่ได้หมดเลยเงี้ยเหรอ
ใช่ นี่สามารถต่อ dock ได้ด้วยอย่างที่เห็นเนี่ย
ว้า
ต่อ dock เป็นเครื่อง PC ได้เลย เล่นต่อคีย์บอร์ดเมาส์ได้เหมือนกัน
อ๋อมันไอเดียมันก็คือโน้ตบุ๊กนั่นแหละใช่ไหม
ใช่ เป็นโน้ตบุ๊กที่มีจอยติดมาเลย
อืม
มี controller
แล้ว
ไม่แต่
ติดมา
ก็มัน
มันรัน Windows ไหมมันไม่ได้บอกนะมันไม่ได้รัน Windows นะ
ตัวมันอะ run Steam OS แต่ว่า Steam OS เนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าเบื้องหลังมันคืออะไรนะอันนี้พี่ยังไม่เห็น เบื้องหลังมัน เออแต่ว่าตัว Steam OS เนี่ย ถ้าเกิดคนใช้ Steam อ่ะมันจะมีอยู่โหมดหนึ่งที่เป็นโหมด Big Picture อะ ตอนเรา run Steam นะ มันจะเป็นทำให้ตัว Steam อ่ะเป็นหน้าใหญ่แล้วเราสามารถ control Steam ด้วย controller ได้ง่ายขึ้น
อ๋อคือในคอมเขาก็มีโหมดนี้ไว้ให้แล้ว
ซึ่ง มีอยู่แล้วมีโหมดนี้อยู่แล้วใช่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 บางคนอาจจะไม่เคยเข้าไปคลิกดู แล้วก็โหมด Big Picture เนี่ยมันมีทั้งเบราว์เซอร์มีทั้ง YouTube ด้วยนะ สามารถเล่นเน็ตแล้วก็สามารถเข้า YouTube ได้จากทั้งบนตัวแอป Steam เลย
อ๋อก็
เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อไอ้ Steam Deck เนี่ยพี่ก็เลยเข้าใจว่ามันก็คงสามารถเล่นเบราว์เซอร์แล้วก็ดู
ทำรองรับแล้ว
YouTube ได้เหมือนกัน
แต่ผ่านแอป Steam ก็อีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่จะผ่านตัวแอป Steam ของเขาส่วนมันจะลง Windows ได้ไหมเนี่ยอันนี้พี่ไม่แน่ใจ อย่างนี้อย่างที่เห็นสเปคนะอันนี้เขาจะมีสเปคเปรียบเทียบ
อืม
เดี๋ยวพี่หยุดภาพให้ดู อันนี้เขาเปรียบเทียบตัว Steam กับเครื่องต่างๆ
โอ้มันเทียบกับ PS5 ได้เลยเหรอ
ไม่ธรรมดาเห็นไหมเขาบอกว่ามันไม่ถึงกับ PS5 หรอกนนท์มันจะเป็นประมาณเขาเคยเปรียบเทียบระดับ
อืม เต็ม
polygon กันต้องดูตรง GPU power เห็นไหม
เออฮะ
มันบอกว่า Steam เนี่ย
อ๋อยังห่างไกลยังห่างไกล
1.6 teraflop 1.6 teraflop Play 4เนี่ย Play 4เนี่ย1 teraflop
ฮะมากมากกว่า
โอ้โห
PS4 เหรอ
เออ Play 4เนี่ย1 teraflop
เพย์สี่แค่หนึ่งเองเหรอ
ใช่ การ run มันคือจำนวนการ run polygon ฮะ
โอ้ แล้ว แล้วเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วสวิตช์อยู่ตรงไหนไม่เห็นมีในนี้เลย
สวิตรู้สึกจะ run ได้ประมาณ จุด5หรือจุด3 teraflop เนี่ยจำไม่ได้ละ
เดี๋ยวขยายความ
เหรอ
teraflop ให้เพื่อนๆฟังนิดหนึ่งได้ไหมว่า
โอ้โห ในเรื่องสเปคนี่มันไม่เห็นสวิตช์อยู่ในสายตาเลยนะเนี่ย
<laughs> teraflop มันคือการคำนวณ polygon ครับเป็นวิธีการคำนวณ polygon ยิ่งตัวมันคือ มันจำนวนมันมากเท่าไหร่เนี่ยพี่จำไม่ได้ tera มันคือเท่าไหร่ หลัก
พัน
พันหลักอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะมีต่อวินาทีอะไรเงี้ยพี่จำคำเต็มๆมันไม่ได้ละ
โอ้แต่ Xbox Series X นี่มัน ไปไกลมากเลยนะ
ไม่ธรรมดานะตัวนี้ก็ถือว่าแรงมาก Series X นี่แต่ว่าผู้เล่นก็ฝั่งอเมริกาเนาะ พี่นัทก็ไม่ค่อยสันทัดเรื่องฝั่ง
อืม
Xbox เท่าไหร่ แต่ถ้าดูจากสเปคก็อย่างที่เห็นก็ถือว่า มากกับ PS4 นิดนึงแต่ว่าก็ไม่เท่า
เออ
PS5 ก็ยังห่างไกล
แต่ว่า
PS5 อยู่
Play 5นี่ frame rate มันได้มากมายมหาศาลเลยนะ
โอ้โห
120 frame rate 8K
ใช่มันคือเครื่องบ้าพลังมาก PS5 นี่จริงๆแล้วน่าสนใจมากถ้าซื้อง่ายๆนะ
แต่มันหาซื้อยากอ่ะ
แต่ของ WoW เนี่ย ก็ไม่ขี้เหร่นะคือ720เนี่ย60เฟรมนี่มันคือบนหน้าจอ WoW ไอ้ตัวบนหน้าจอ Steam Deck นะ
อืม
แต่ว่าถ้าต่อออก Deck เนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถได้ถึง Full HD หรือ 4K ด้วยนะ
ต่อออกเด็กคืออะไรครับต่อโต๊ะเหรอ
ต่อไม่ใช่ต่อเข้าจอใหญ่อะ
อ๋อ port ออกต่อ HDMI
ใช่ใช่มันสามารถ มันจะไม่ผ่าน HDMI ไว้มันจะผ่าน USB Type C หรือไงเนี่ยพี่จำสเปคมันไม่ค่อยได้ละ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งเป็นภาพเอาภาพขึ้นจอได้ด้วยความละเอียดสูงฮะ
มี ต้องมีตัวต่อเหรอเหมือนสวิตช์เหรอที่มีตัวต่อผ่านไอ้ตัวนั้นอีกที
ใช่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 มันจะมี deck ให้มันจะมีตัวต่อ
อ๋อไม่
dock ให้ตัวหนึ่ง
ได้ต่อจากมันโดยตรงเลย
ไม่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  มันจะมี dock แล้วพอได้ dock มันจะเสียบพวกคีย์บอร์ดเมาส์ได้
โอ้แล้วไอ้ pad ที่มันอยู่ตรงจอยซ้ายขวาที่เป็นสี่เหลี่ยมๆนั่นคืออะไร
ตัวนั้นเป็น touchpad ตัวนั้นเป็น touchpad ใช้เล่นกรณีสมมุติว่า เล่นเกมวางแผน ถ้าใครเล่นพวก .A หรือว่าอะไรพวกนี้มันใช้เมาส์มันจะถนัดกว่าถูกไหม มันก็จะใช้เหมือน touchpad ของโน้ตบุ๊กอ่ะ
อืม
เหรอ
เหมือนเมาส์แหละ
เหมือนเมาส์เหมือนใช้เมาส์เลยควบคุมได้นี่เขาเปรียบเทียบขนาดกับสวิตช์ให้ดู
ก็ใหญ่เบ้อเริ่มเลยหน้าตาเหมือนยาน
<laughs>
อวกาศในเรื่องอเวนเจอร์เลย
ก็ประมาณนั้นประมาณนั้น
แต่ว่ามันมีไอ้เนี่ยข้างหลังมันก็ทำให้จับถนัดมือนะสวิตช์มันไม่มีไอ้ปูดปูดข้างหลังมามันจับเมื่อย
คลิปใช่ไหม
อ่า
มือนะ
ซื้อต่างหากครับซื้อต่างหากอย่าบอกว่าไม่มีครับต้องซื้อต่างหากครับ
อ่ากริป เออต้องไปซื้อ อ๋อโอเคโอเค
คุณอย่ามาว่าเครื่องเกมในดวงใจผมแบบนี้
มีแต่ใช้เงิ นแก้ปัญหาอันนั้น
นี่ครับผมชอบฉากนี้มากเลย แบบพยายามยัดเข้าไปในกระเป๋าให้ได้อะ
แต่มันก็ล้นออกมานะ
โอ้ยนี่ขนาดตัวมันใหญ่ขนาดนี้นะ
แล้วมันต้องใหญ่ประมาณนึงแหละเพราะว่า ภาพมันก็ต้องนิดนึงอ่ะ
กระเป๋า มันขนาดไหนวะเนี่ยไอ้ซองใส่อะ
ยังเคสยังไม่เห็นสิเพราะว่า
อืม
Product มันยังไม่ออก
เอาเหรอมันยังไม่ออกเหรอเนี่ย
ยังไม่ออกยังไม่ออก
อ๋อ
เดี๋ยวจะเปิดให้จอง
แล้วกระเป๋าใส่เขาจะต้องเป็นสะพายข้างอ่ะ
โอ้โหใหญ่ขนาดเลยผมใส่เป้ก็ได้นะทางนั้น
อ้าวว่ามันไม่ได้มันซองมันอะไรมันน่าจะดู
เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้เห็นมี Death Stranding ด้วย
ก็เป็นเกมที่อยู่บน PC อ่ะลงบน PC ก็เล่นได้หมดบนนี้แหละ
เล่นได้หมด นี่ความฝันผมที่จะเอา FM มาเล่นข้างนอกได้นี่ก็มีแล้วทีเนี้ย
โอ้โหแล้วจอขนาดนี้พี่จะเห็นนะ
เออตัวทั้งหมด
ผมก็มองไม่เห็นอยู่ดีแหละ
มันจะมีแบบออกไซส์ใหญ่ไหมไซส์ใหญ่กว่านี้อะไรเงี้ย
ใหญ่ขนาดนี้พี่ว่าจะถือไม่ได้เดี๋ยวมันต้องแบกขึ้นป่าแล้วมั้ง ใหญ่กว่านี้
จอประมาณ iPad
แล้วพี่จะแบกไปไงว่าใหญ่ขนาดนั้น
9.7แล้วใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ
ก็ใช้โน้ตบุ๊กแล้วใหญ่ขนาดนั้นก็เป็นโน้ตบุ๊กถือจอยไปแล้วก็จบเรื่อง
พกโน้ตบุ๊ก13 นิ้วแล้วกางเล่นเลยดีกว่า
แต่ว่าที่น่าสนใจงานนึงคือราคาตัวนี้รา
อื
<laughs> ราคาเท่า
ม
คา
ไหร่นะสิ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอดู
เมื่อกี้เห็นแวบๆ 399
ใช่ใช่ใช่ ใช่ราคามันอยู่ประมาณหมื่นต้นๆเริ่มต้นนะรุ่นเริ่มต้นนะ
ก็ราคาก็น่าจะประมาณ
แป๊บนึงเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ ตัวนี้จะเห็นหน้าตาแปลกๆอยู่
น่าจะ15,000 16,000อ่ะถ้าเข้าไทยนะ
อันเนี้ย ก่อนที่เขาจะออก Steam Deck เนี่ยจริงๆแล้วปัจจุบันนี้มีตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาแล้วก่อนด้วยนะ หลักการเหมือน
อืม
Steam Deck เลย เป็น controller ชื่อ Steam อะไรวะมันชื่อ Steam Controller มั้งอันเนี้ย
อืม
เออ
แล้ว
เอาไปเล่นกับ Steam เท่านั้นเอาไปเล่น control กับ Steam เขาอย่างนี้ใช่ไหม20,000 กว่าบาทเหมือนกัน
แต่มันจะไม่ใช่ handheld อะดิ
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่
มันก็ไม่ตีเป็น handheld ดิ
ต้ องมีจอใช่
เออ
แต่ว่าก็จะบอกว่ามันมีตัวนี้ออกมาก่อนแล้วก็แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะเห็นเขาว่าบั๊กเยอะ เขา
อืม
ก็เลยออก Steam Deck ออกมาอีกตัวหนึ่ง
อืม
บริษัทเดียวกัน
บริษัทเดียวกันนี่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 
นี่ไง
นี่ไง
เลยไปละ
อ่ามันสามารถเพิ่มหน่วยความจำได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
จะบอกว่ามันออกมา3รุ่นรุ่นที่เป็นหน่วยความจำต่างกันเห็นไหม64กิก256กิกแล้วก็512กิก
อ๋อ
64กิกนี่เขาเอาไว้เล่นเพลงเกมเล็กๆเหรอ
มันคือตัวเริ่มต้น64กิกก็คงเล่นเกมใหญ่ๆได้ไม่กี่เกมดีกว่า
อืม
แต่ว่านอกจาก
พวก Call of Duty นี่ลงไม่พอนะ
64ใช่ไหม
ใช่ไหมมันเกมมัน โหมันมหาศาลมโหฬารมากเลย
เกมใหญ่ๆมันของ PC มันเท่าไหร่30กิกมั้ง
อะไรอ่ะ
30 กว่า พวก Call of Duty อ่ะรู้สึกพี่จำไม่ผิดจะ30-40กิกนี่แหละ เคยเห็นใหญ่ๆสุดก็ ไอ้พวก50กิกอ่ะใหญ่ เรียกว่าลงเกมเดียวเต็มดีกว่า
ก็
ก็ถ้าจะลงเกมเต็มเพราะ save อีกอ่ะ ใช่ไหม Create
Red Dead อ่ะ
User
Red Dead นี่ก็น่าจะกดเข้าไป
ไม่
เต็มแม็กเยอะเหมือนกันนะ
แต่มันใส่ SD card ได้
Red Dead สอง ฮะ
มันใส่ SD card ได้
เหรอ
เออ คือตัวนี้คือตัว storage ในเครื่องมันแต่ว่าจริงๆมันสามารถขยาย SD card ได้ ก็ถ้าอยาก
นี่แต่ว่า ประเภทฮาร์ดดิสก์มันก็เปลี่ยนด้วยใช่ไหม
อะไรนะ
มันเป็นไอ้ NVMe
ใช
SSD เนี่ย่ ประเภทมันก็ต่างกันด้วย
จะบอกว่ารุ่นแรกอ่ะมันเป็น eMMC ซึ่งเป็น Memory ที่ใช้บนโทรศัพท์มือถือ
เออ
ความเร็วมันจะระดับบนโทรศัพท์มือถือ ความเร็วของฮาร์ดดิสก์นะ แต่ถ้าเกิด
อันนี้มันฮาร์ดดิสก์คอมพิวเตอร์เลยเนี่ย
ใช่แต่ถ้าเกิดใช้แบบ NVMe เนี่ย SSD เนี่ยก็จะเหมือนที่เราใช้โน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆเลย
เดี๋ยวขอคำนวณก่อน649เหรียญมันเป็นเงินไทยกี่บาทวะ
649เราคำนวณหน่อยสิ แต่รุ่นที่แนะนำอ่ะจริงๆเขาบอกว่าเขาก็บอกให้แนะนำรุ่น256ขึ้นไปกันนะเพราะว่าความเร็วฮาร์ดดิสก์มันต่างกันเยอะ
อืม
แต่ราคามันดีดขึ้นมาเยอะไง
เข้าตัวละ
500เหรียญนี่มันเท่าไหร่
20,000นะครับ
ตัวไหน
21,616 บาท
ตัวไหน
รุ่นท็อปใช่ไหม
รุ่นท็อปใช่ไหม
ไอ้ตัว649แต่ว่าตอนนี้ค่าเงินเราอ่อนไง
อ่า อืม ก็ตก 20,000 กลางๆแหละพี่ว่า
ถ้าเข้าไทยอาจจะบวกอีกก็น่าจะประมาณ22,000
แต่
23,000
ก็ตีให้ 25,000 เลย 20,000 กลางจริงๆแล้วเทียบแล้วนี่แม่ง
โอ้
ราคาพอกับ PS5 เลยนะ
เอ๊ะราคา Play 5ถ้าเป็นราคาปกติมันเท่าไหร่อ่ะ
ก็18,000รุ่นมี
16,000เหรอ
รุ่นที่ใส่ Blu-ray นะ
อย่างเงี้ยถ้าเกิดไอ้กลางไอ้ตรงราคา529 นะ
เออเท่าไหร่
17,600อ่ะ
ตัวนี้เท่าเพย์5 Pro เลย ไอ้เท่าเพย์5 รุ่นใส่แผ่นดีไอ้แผ่นได้อะแผ่น
อืม
Blu-ray
มันต่างกันยังไงอ่ะพีอ๋อมันไม่พรีเมียมอ่ะ
มันเป็นพวก Exclusive Bundle ที่เขาแถมให้มั้ง แล้วก็แถมพวกคีย์บอร์ดแถมอะไรแถมของแถมมาให้
อ๋อ
แล้วรู้สึกถ้าพี่จำสเปคลึกๆมันอะ ตัว512อะความเร็วของ ไอตัวฮาร์ดดิสก์ก็จะ มากกว่าด้วยนะ
เหรอ
เรียกว่าท็อปจริง
ไม่ใช่แค่เพิ่มแค่
ไม่
ไอ้จำนวนกิกอย่างเดียว
ไม่ใช่แค่ความจุ ใช่
อ๋
เพิ่มความ
เพิ่ม
อ
แรงมา
รุ่นด้วยเพิ่มรุ่นฮาร์ดดิสก์ด้วย
แต่อย่างเงี้ยถ้าถามอย่างเงี้ยก็คือสตาร์ทที่ตัว256ที่ราคา18,000อ่ะพี่ว่าน่าสนใจ
อืม
ลองนึกภาพว่าเราซื้อโน้ตบุ๊กเล่นเกมเครื่องหนึ่งเนี่ย ก็ได้ราคาประมาณนี้เลยนะ ถ้าเริ่มรุ่นเริ่มต้นนะ
อืม ไอ้พวกนี้มันเปลี่ยนได้ไหมไอ้การ์ดจออะไรของมันเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ ตัวมันไม่ได้ตัวมันถูก
มัน fix มาอย่างนั้นตายตัวเลย
แต่ว่าจะมีคนเปลี่ยนไหมเนี่ยไม่แน่ <laughs> แต่คิดว่าไม่ได้นะคิดว่ามันน่าจะฝังอยู่บนบอร์ด
อืม ถ้างั้น มันสามารถเล่นเกมแล้วเปิดความละเอียดสุดเลยได้ไหมอะ
พี่ว่า
โดยส่วนตัวแล้วไม่คิดว่าน่าจะได้นะ
บางเกมอาจจะได้ เพราะว่าลองดูสเปคตัวนี้เนี่ย
อืม
ตัว CPU กับ GPU มันก็ไม่ได้แย่
อืม
แรมนี่ให้มาก็ไม่น้อยนะ16 กิกเนี่ย
6 กิก
DDR5 16 กิกก็ถือว่าเยอะอยู่โน้ตบุ๊กที่ใช้อยู่กันตอนนี้ก็8ใช่ไหมบางคนก็16เนี่ย e-storage เห็นไหม ตัว เนี่ยตัวรุ่นท็อปอะไอ้นี่ของ P5 เลยว่ะผิดเอาโทษ
ที่ห้าที่ห้า
ผิดอัน แต่มันมีเห็นไหมมันมี expandable storage ได้เป็น micro SD slot ของ Steam
อืม
อ่ะขึ้นสามารถใส่ SD card ได้เพื่อเก็บเกมอ่ะพี่ว่าน่าจะโอเคถามว่ารุ่นเริ่มต้นใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ปกติเพราะเครื่องมันแรงเท่ากัน แล้วคุณก็ไปใช้ SD card 1 เทราไบต์ใส่ <laughs> ก็ได้เหมือนกัน
แต่ว่าไอตัวนี้มันจะเร็วไม่เท่าสิ
ถูกไหม
CPU มันอะ
เฮ้ย CPU มันเท่ากันไง CPU เป็นตัวเดียวกัน
ไม่ใช่ไอตัวอะไรสักอย่างที่บอกไอ้ตัว
เท่ากัน
ความเร็ว
ฮาร์ดดิสก์หรืออะไรความ
ฮาร์ดดิสก์
ไม่มันก็ส่งผลแค่
ความเร็วในการอ่าน
ตอนเปิดเกมปิดเกมก็จะช้ากว่านิดหน่อย เข้าเกมอาจจะรอโหลดนิดนึง
อ๋อ
หรือว่าตอนเล่นโหลดฉากอะไรเงี้ยมันอาจจะโหลดนานหน่อยเทียบกับตัวที่เป็น SSD ที่เราเล่นโดยตรงอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดมันช้าเหมือนคอมผมก่อนที่จะเปลี่ยน SSD นี่ก็ไม่ไหวนะ
<chuckles>
เอาจริงๆถ้ามันช้าขนาดนั้นก็
จะเร็วเห็นจริงๆเร็วเห็นจริงๆถ้าเกิดว่าแต่เราไม่รู้ว่า มันสเปคของฮาร์ดดิสก์มันอ่านเขียนขนาดไหนกันตอนนี้
ขนาดไหนใช่ใช่ต้องรอดูมันออกจริงๆ เท่านั้นเอง แต่ถ้าตัวเลขบนหน้ากระดาษมันน่าสนใจ กับราคาที่บอกว่ารุ่น256ที่หมื่นหมื่นปลายๆเนี่ยพี่ว่า
อืม
ราคาดีเลย ก็เลยคิดว่า
แต่เรา แต่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมีบั๊กมันจะมีความเสถียรมากน้อยแค่ไหนเราก็ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้
อืม
ก็ต้องรอเขารีวิวกันอีกที แต่ว่าเท่าที่หลายเจ้าที่เขาลองกันแล้วของฝรั่งอ่ะ เขาบอกมันโอเคนะ
เหรออ้าวแสดงว่ามันมีขายที่ต่างประเทศแล้ว
เออ มันเป็นเครื่อง demo ครับ ให้พวกสื่อ
อ๋อให้พวกสตรีมเมอร์เล่นก่อน
ให้พวกสื่อเล่นดูก่อน
คราวนี้ที่ติดก็
แล้วมันสามารถ stream ออกแบบเล่นออกบนอินเทอร์เน็ตได้ไหมอะ
หมายความว่าไง
ที่เราทำแบบ stream YouTube อะไรเงี้ย
ได้สิ ได้สิ
ได้เลยอ่ะ
ได้ cap ได้อยู่แล้วทำทุกอย่าง เพราะมี YouTube ด้วยนี่ มันก็คงกะให้เราไลฟ์ออกได้อยู่แล้วล่ะ
ให้ดูวิธีเล่นแค่นั้นเอง
ถือว่าตอบโจทย์ในหลายๆด้านเนาะ
ว่าเกมที่เราเล่นอยู่มันจะเล่นในนี้แล้วมันจะถนัดหรือเปล่าแค่นั้นเองไง
เออ แต่ คือถ้าถามส่วนตัว Steam เนี่ย ถ้าใครเคยใช้บริการจะรู้ว่าเกมลดราคาบ่อยมาก ถ้าเทียบ
อ่าใช่แล้วเกมราคาถูก
ใช่ไหมเทียบต่อเกมแล้วอะโอกาสที่เราจะได้เล่นเกมในราคาถูกกว่าเพย์สี่หรือว่าสวิตเนี่ย พี่ว่า ถูกกว่าเยอะ
ใช่เกมเจ๋งๆบางทีก็200-300ก็มีให้เห็นได้
อืม ใช่
อืม
เกมระดับ Triple A ก็300 400ก็ไปลดบ่อยๆ เพราะฉะนั้นพี่เลยมองว่ามันน่าสนใจมาก ถ้า มันสามารถอยู่ได้แบบว่าแบตอึดอย่างที่เขาเคลมนะ
แต่เมื่อกี้เห็นบอกแบบ8 ชั่วโมงนี่ผมว่า
ไม่มันเขียนว่า2 ถึง 8เนี่ย
อ๋อเหรอแสดงว่าถ้ารันอะไรหนักๆก็คงจะไม่ไหวเหมือนกันนะ
อืม ก็อาจจะไม่ไหว
ทีนี้ไอ้เรื่องความร้อนเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมเล่นแล้วมันจะร้อนขนาดไหน
ก็ยังไม่รู้ใช่ยังไม่รู้ยังไม่รู้ แต่แค่คิดว่าโดย concept มันนะพี่ว่าน่าสนใจ น่าสนใจกว่า Nintendo Switch สำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อ Nintendo Switch นะ ถ้าถามว่า จะเล่นเกมจริงจังอ่ะ พี่ว่าไอเนี้ยรอดูอันนี้อีกตัวก็น่าจะดีเหมือนกัน
อืม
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 แต่มันไม่มีเกมออกกำลังกาย
อ๋อเหรอครับ
อืม
เกมจริงจังไงครับเกมจริงจัง
อ๋อลืมไปเขาเป็นแฟน Nintendo Mania จริงๆเขาถ้าเขามีลูกเขาตั้งลูกชื่อมาริโอนะเนี่ย ไม่ใช่มาริโอเมาเลอร์นะมาริโอลุยจิ
เติมหนวดให้ลูกด้วย
เติมหนวดด้วย เอ้ยไม่ใช่เว้ยลูกนนต้องชื่อลิง
หึ
ต้องชื่อลิง
เออว่ะ
ก็ประมาณนี้เครื่อง Steam Deck ของวันนี้ครับ ก็ข่าวสารที่เรามาแนะนำกัน น่าสนใจ
ก็น่าจับก็ต้องใช้คำว่าน่าจับตามองนะ
อืม
น่าจับตามอง
ถ้าเล่นได้จริงตามที่บอกในราคาเท่านี้ก็ถือว่า โอ้โห น่าจะเยี่ยม
นะราคาไม่เกิน 20,000 นะโหงามมาก
แล้วเล่นได้เล่นแบบจริงจังอะเกมจริงจังได้จริงๆ
อืม
บนมืออย่างเงี้ย ก็ถือว่าน่าสนใจน่าสนใจ
อืม
ใช่
ก็หมดแล้วมีประเด็นอะไรไหมล่ะสำหรับ
เดี๋ยวจะ
Steam Deck
มีคำถามอะไรไหม
อืม ก็ไม่มีนะวัสดุ
ก็ยังไม่รู้ต้อง
ที่ทำโอเค ยังไม่รู้
คงต้องรอดูของจริงอีกทีหนึ่ง
แต่โดยส่วนตัวแล้วไม่ค่อยชอบดีไซน์มันเท่าไหร่นะ
อะไร
เออ
อะไรก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็เดี๋ยว สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเขาติดตามกันใหม่นะว่าเราจะมีเรื่องอะไรมาคุยกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะจบ